หวยมาออกกูได้ไงหวยมาออกกูได้ไง
เลย
พ่อ
ฮะ
พ่อมีเมียแล้วเหรอ
มีแล้ว
เออพ่อมีเมียแล้วไงอ่ะ
มึงจะเครียดทำไมอะแม่มึงนั่นแหละ
อ๋อแล้วน้องบิ๊กเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอีสุกอีใสจ้ะ
ใช่เหรอ อีสุกอีใสอะไรตุ่มแดงจะเป็นเอดเปล่าเอา
ถ้าเป็นก็คงจะติดน้องชายมานะจ๊ะ
ไอ้บอลนะเต้
ไอเบลแหละไอเบลแหละ
เมื่อกี้เสียงดังปุ๊บ เอาไปเก็บ
แล้วไปตีเขาเขาบุกอย่างเงี้ยทำไงล่ะ
เอา
มันต้องรีไซเคิลดิ เอามาคืนจ้ะ
นี่นะมั้งบ้านเจ้าภาพเนี่ย
เออ
ทำไมแฉะขนาดนี้ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้ถึงงานแล้วเดี๋ยวช่วยเคที่ผมด้วย
เฮีย
สุดยอด สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีจ้า
ครับผม
นี่ใครจ้ะเนี่ย
หมอครับ
หมอหมออะไรจ้า
หมออีสุกอีใส <laughs> มาตรวจผัวคุณนะ
นึกว่าหมอปลา
ไม่ใช่หมอปลาที่ไหนหรอก
เออหมอ
พรเทพ
โอ้นี่อย่าบอกนะว่าหมอทำขวัญแล้วจ้ะเนี่ย
ครับผม
นี่พรเทพตัวจริงเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
พรเทพแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตนะครับพาลูกชายแล้วก็มีเมียมาด้วย
โอ้โห อ๋อมาทั้งครอบครัวเลย
พ่อ
ฮะ
พ่อมีเมียแล้วเหรอ
มีแล้ว
เออพ่อมีเมียแล้วไงอ่ะ
<laughs> มึงจะเครียดทำไมอะแม่มึงนั่นแหละ
อ๋อ
ไม่รู้เหรอพ่อกับแม่ได้กันแล้วอ่ะ
พ่อ
เออ
กับแม่
เป็นผัวเมียกัน มึงช่วยพูดให้มันเข้าใจที่หนุ่ม
ไม่ต้องเสียใจลูกทำใจดีๆ
เพิ่งรู้อ่ะหนูเพิ่งรู้อ่ะ
มึงเพิ่งรู้ว่ากูได้กับแม่มึง ได้กันมาจนออกมาเป็นมึงแน่หนู เฮ้ยปอบลูกกูหน่อยดิ
ไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ
แม่เนี่ย
อ่ะ ไหนนะ
อ้าวเธอ โอ้โห เปียกมาเชียร์ เดี๋ยววันนี้ช่วยทำขวัญหน่อยเนาะ
นาย มา หาไข่อะไรนี้
ฮะ
มาทำไงงานงานไหน
งานบวช
เอามางานบวช
งานบวช
อ่า
นี่นี่นี่แม่
แม่อาไม่ย้ายมาจีจ้า
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่
ฉันเนี่ยเป็นแม่นาค
ไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ไม่น่าไง
ผายไม่ใช่แม่นาคพระโขนงแม่ของพ่อนาค
จ้ะ
นี่แม่นาคทุ่งมะขามยอง
แม่ของพ่อนาค
มันเมียหมอเหรอจ๊ะ
เมียหมอชื่ออะไรบอกเข้าไป
ชุดนั้นที่นี่จ้ะ
สุนันทินี
ชื่อสุนันทินี
ครับผม
จ้ะ
แล้วหนูอ่ะหนูยังไง
อ่ะหนูก็บอกชื่อเขาไปสิลูก
อ่ะหนูชื่ออะไรเนี่ย
จักรพรรดิไตรภพครับ
โอ้โห
แล้วตัวเองแล้วตัวเองชื่ออะไร
เอ้าจำผัวไม่ได้เหรอคุณทัพเทวันไง
โอ้โหสวัสดีจ้ะอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกชื่อพรเทพ
เรื่องอะไร <laughs> พรเทพชื่อเล่น
อ่ะเชิญเชิญหมอเข้าเข้าบ้านก่อนจ้ะ
คุณนี่ติด
แม่เขาปอบแล้วแม่
ติดไข้ผัวมันเนี่ยลิ้นแข็งเลย ผัวไม่มาเหรอ วันนี้แม่เขาถามน้องบิ๊กมาป่ะน้องบิ๊กไม่ได้มาน้องบิ๊กเป็นไรอ่ะ
ไม่
น้องบิ๊กเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอีสุกอีใสจ้ะ
ใช่เหรอ อีสุกอีใสอะไรตุ่มแดงจะเป็นเอดเปล่า เช็คก่อนเอดเปล่า
ถ้าเป็นก็คงจะติดน้องชายมานะจ๊ะ
อืม ไอ้บอลนะเต้
ไอเบลแหละ
เอกราชจ้ะ
เออจะเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ทำไมมันนั่งลงมาเธอ นั่งได้ยัง
อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยววันนี้ทำขวัญก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพาไปกินชาบู
อืม
เมียชอบเมียชอบอันนี้ลูกชายและนาคอยู่ไหนแล้วจ๊ะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะไอ้หนูไปตามพ่อนาคมาหน่อยลูก
จ้า เธอเธอ
นะ
สุนันทินีออกไปดูนาคหน่อยสิ
อันนี้ฉันลองไปดูหน้า
เออไปดูนาคกันนาคมายัง
ได้ได้ได้
โอ้ชีวิต แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อในมาเลยวันเนี้ย
ก็ตัวเองบอกชอบให้แบบโชว์แบบมีสไตล์ฝรั่งนะ
นม
วันนั้นก็ลื่นบันไดทีแล้วเดินเหยียบหัวนมตัวเองจ้ะ แย่เลย
ไหนอะไหนอะคนที่จะบวชอยู่ไหนอะ
จะ
เออ
เดี๋ยวมันจะเลยเยอะเลยยามนะ
นั่นนะเซ่
บนบนเลย บนนาคเลย
ฮะ โอ้ไม่รู้จักเวลาเวลาเลยฮะ เดี๋ยวไล่แมงออกเอาดีไหมเนี่ย
ไอ้
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเลยเขาเจ้าของงานจ้ะแม่
แก่จังเลยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยสี่สิบสองปี
โอ้โหร้อยสี่
เฮียลูกหรือสีปะเนี่ยมึงเนี่ย ร้อยสี่สิบสอง
แล้วปีที่แล้วอายุเท่าไหร่
สามขวบ สามขวบเองไงลูก
อ่า
หนูสามขวบแล้วเนี่ย
เออหนูสามขวบปีนี้สี่ขวบแล้วลูก
อายุร้อยสี่สิบสองปี
จ้ะ
เกิดพศอะไรอ่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ใช่เปล่า
ก็ยังไม่ถึง
ใช่ใช่
เออดีดีดี
ไอ้จะเล่นลิเกไหมเนี่ยสอนรามนะ
ไอ้
หายไอ้ไม่รู้จักเวลาเวลาต้องให้ลูกน้องเขามารอเดี๋ยวไล่แมงออกไอ้
หัวหน้า นะ มึงไล่เลยเดี๋ยวกูตามเขาไปด้วย
อยู่กับกูสิ
อยู่กับมึงทำไมไม่มีแดกเลย
กลัวอะไรล่ะมีกินอยู่แล้วมีติดติดนมอมมุ้งเนี่ย ลิ้นมันไปหมด
เขาให้มึงเท่าไหร่เนี่ย
จะบางคนไม่เอาจ๋า
ตี ส่วนนั้นที่นี้
ขา
ถามเจ้าภาพที่จ่ายตังค่าตัวลิเกยัง
ทำไมเรา
จะได้
เป็นไรอ่ะ
จะได้เล่นอย่างสบายใจ
อืมเดี๋ยวเขาก็ให้เองแหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วพอดูมาคุยกันก่อนเจ๊
เอาใครมา
เออจะเดินเข้างงเข้างานจงเดชจงดาวว่าเป็นใครอ่ะเนี่ย
พ่อนาคครับ
พนา อ่ะแล้วคนที่จะบวชอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ไปตามคนที่จะบวชมาเลย ที่รอนานเลยจองตาจะ
ใจเย็นใจเย็น ใครถามเขาดีๆเนี่ยใครแล้วนะเขาบอกว่าไง
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเราจะเดินงานเข้างานเข้าตรงที่ตรงห้า
ใจเย็นนะเธอติดใจร้อน
ป๋าโมโหจะไม่ใช่หรอก อ่ะเดี๋ยวอ่ะใครเลยเนี่ย
พ่อนาคครับ
แล้วคนที่จะบวชอยู่ไหนล่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนมตบหน้าแม่งเลย
ถึงก็ตายเลยนะ
ให้ไหวเข้า หาย
น้ำนมเยอะด้วยแม่น้ำนมเยอะด้วย
คนฟ้าหยุด นะ ไอ้หนูคุยกับใครลูก
บอกแม่น้ำนมเยอะด้วย
อืม
เด็กมันก็พูดคนเดียว
มาอามาอ่ะใครอ่ะ
พ่อนาคครับ
แล้วคนที่จะบวชอยู่ไหนล่ะ มาก็ดีแล้วพอหนุ่มมาเข้างานเลยนะ
ไม่ไล่เขาแล้วเหรอ
เออหล่อนะพักนั้นราศีจับเลย
จับอะไรอ่ะ
กระจับรูปร่างของเขาจะเป็นคนบวช พี่เขาถือโม่ด้วย
นาคใจเย็นๆเอ้ย เอาไปลูก เอาไปเก็บไปเก็บเออเดี๋ยวลงเดี๋ยวลั่นขึ้นมาเอาเธอเก็บไป อันตรายเล่นปืนผ่านหน้าไม้ อืมค้างไปแล้ว <laughs> นาคใช่ไหมเนี่ยในเมื่อมาแล้วก็เข้าพิธีเลยนะนาคนะ
ครับ
นาครู้ตัวเปล่าว่าหลังจากนี้ไปนาคจะไม่ใช่คนและ
เออ
แล้วเป็นไร
จะต้องก้าวจากคนเนี่ยเพื่อไปเป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือจะต้องเข้าสู่ร่มกาสาวพักบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เป็นพ่อกับแม่
เป็นรูปพระพุทธเจ้าเลย
<laughs> เอ้า เราตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเราไม่เป็นลูกเขาเลยเออพร้อมแล้วเข้าพิธีเลยนะ
ครับ ครับผมเชื่อครับ
ครับผมพนักงานเคลียร์ด้วย เคลียร์ มากันเป็นทีม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะสามหน
ทำไมสั้นจัง
ตัดหน่อยได้เลิกตีสองอีก พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาคข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเทวดาฟ้าดินเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสิงสถิตอยู่ณ ตรงละคร นครนายกเอ
ร้านร้านร้าน
อ ติดนมอมเม็ด
เอามุก
มุกไม่ใช่เม็ดเลย
ก็ได้ งะ
เป็นไรเป็นไร เป็นไร
ท่านจะขี้ไปข้างในเลยนะ
เป็นลูกขอยังไงลูก
หลานติดมุกอุบอมนม
แว้ ติดนมอมมุก
หน้ากระซิบกูเนี่ยลวนไปหมดแล้ว ร้านอะไรนะ ติดนมอมมุกเออนะบาดดน โมโหลี ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ เทพโลตัสบิ๊กซีเทพคาฟู เซ็นทรัลเวสเกต
เวทเกต
ร้องงี้ มาสิงสถิต อยู่ณลานติดนมอมมุกณบัดดล มโหรี เมื่อกี้เสียงดังปุ๊ก ไม่รู้ว่าเทพองค์ไหนแต่ก็เต็มใจมาขอเธอเทวดาทั้งหลาย ตามรถพยาบาลนิที
ตามมาทำไมเล่า
ดังขนาดนี้ไม่แตกก็คลัง มาเถอะมานะนะนะบัดดน มโหรี เฮีย เฮีย
เคลียร์พ่อ
วันนี้สุดจะทนจริงๆ
ทำไมมันไม่ก้องก้องอ่ะ
จากทะเลาะกับเมียมามั้ง เอาเอาไปเก็บ
แล้วไปตีเขาเขาบุกอย่างเงี้ยจำไงล่ะ
ก็มันบุกนะ
ที่มันไปถามตลก
ทำไงแล้ว
มันต้องรีไซเคิลดิ
ไม่เป็นนะ
ถามว่าคือจ้ะ
เคลียร์ มันกลัวผมมันเสียนะ
สิวแตกเลย
มึงตีสิวแตก ไม่เป็นไรหรอกสิวแตก กูไม่ใช่สิวน่าจะหัวแต่มั้ง
เย็บไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ถึงก็เย็บเลยนะไหวไหม
เกียร์
พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นแม่ของเจ้าลำบาก
เฮ้ยแมงหวานนะ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยรอดรอด
รอดรอด
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแน่
แม่ของเจ้า ลำบากจังหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินเลี้ยงแม่ ได้ไหมล่ะ รอดแทบขาดใจ พ่อนาคเอ้ยคอย ก่อนนะ
หวยมาออกกูได้ไง
ได้ไหมน่าดูที่ละ
อืมเลือดยังโชกอยู่เลย
ตัวใหญ่ซะด้วย เอาไงดี ผายแดกแมลงบ้าเปล่า แย่ไหมลูก
พอได้
มัน